ทำยังไงดีเมื่อถูกนินทาสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาเล่าแชร์จากประสบการณ์ที่เคยเป็นคนถูกนินทามาแล้วนะคะ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้อะไรกลับไปบ้าง ตั้งใจที่อยากจะมาเล่าแชร์ว่าเราผ่านจุดนั้นผ่านช่วงเวลานั้นมาได้ยังไงนะคะ ซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมานานมากแล้ว และเป็นสังคมในวัยทำงานในช่วงหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นน่ะวัยทำงานสำหรับเรา เราอายุตอนที่ถูกนินทาครั้งนั้นน่ะ น่าจะ 24 25 ต้องบอกก่อนนะคะว่า ครั้งนั้นตอนที่ถูกนินทาเนี่ยสำหรับเราอ่ะคือครั้งแรกในชีวิต ที่ได้ยินที่ได้เห็นนะคะ แล้วก็แบบได้รับเอฟเฟกต์อะไรหลายๆอย่าง ซึ่งก่อนหน้าเนี่ยวัยเรียนวัยมหาลัยมัธยมอะไรอย่างเงี้ยปวช.เคยมีไหม ขอตอบว่าไม่เคยนะคะ เพราะว่าไม่เคยได้ยินแล้วก็ไม่เคยรับรู้ อาจจะมีหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ เพราะว่าเราเป็นคนคบเพื่อนน้อย มาวัยทำงานเนี่ยจะอยู่ในสังคมที่คนค่อนข้างเยอะ เพราะว่ามีน้องๆในที่ทำงานเยอะนะคะ ในช่วงนั้น มันก็มีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์เกิดขึ้น เหมือนกับว่าเราจะเล่าสถานการณ์นะ เหตุการณ์ตอนที่เราถูกนินทาให้ฟังนะคะ เราจะพูดถึงบุคคลที่3เป็น AB นะ คือเราอะคุยกับน้องที่เป็น A อยู่นะคะ ในห้องทำงาน คือเราจะมีห้องทำงานส่วนตัวใช่ไหม น้องที่เป็น A เนี่ยจะเข้ามาคุยกับเรา แล้วก็คุยปรับความเข้าใจกัน คือมันเหมือนมีช่วงนึงที่เราอาจจะบาดหมางกัน ในเรื่องของการแบบเรื่องจุ๋มจิ๋มในออฟฟิศอะค่ะ แต่ก็เราจะเป็นคนไม่พูดไง แต่ว่าสีหน้าเราอาจจะออก เราแบบเราสีหน้าออก เราจะไม่คุยกับใครเลยนะ เวลาที่เรารู้สึกว่าเราไม่พอใจอะไร เราก็มานั่งทำงานในห้องคนเดียว แต่ว่าเวลาเจอกันเราก็ทักทายปกตินะ คือเราพยายามควบคุมตัวเอง แต่เราอาจจะควบคุมได้ไม่ดีพอ น้องๆก็เลยรู้ ซึ่งน้อง A เนี่ยเขาก็เป็นน้องที่สนิทเรา เป็นน้องที่เรารับเข้ามาในที่ทำงาน เราก็เอ็นดูน้อง A มาก แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเหมือนน้อง A แบบมีทำอะไรไม่ถูกต้อง แต่ว่าตอนนั้นมันไม่ได้อยู่ในจุดที่เราดูแลเขา เราไม่ได้เป็นหัวหน้าเขาแล้ว แต่เรามองเห็นภาพที่น้องทำ อะไรที่มันไม่ถูกต้อง แต่เราไม่สามารถไปตำหนิน้องได้ แต่เราเก็บอาการไม่อยู่นะ เรามีสีหน้า เรามีกิริยาประมาณนั้นนะคะ มันก็เลยทำให้น้องๆ น้อง A เนี่ยเขาก็มาคุยกับเรา เราก็สอนน้องไป ก็จบเคลียร์กันไป ทีนี้เราก็ อยู่ออฟฟิศอยู่ห้องทำงานปกติ น้อง B ก็มาเล่าให้เราฟัง หลังจากที่ได้ยินเนี่ย เราก็ ฟังหูไว้หูนะ ถ้าเป็นเรื่องที่เราไม่ได้พูดเราจะรู้ แต่ว่าน้อง B เนี่ยดันพูดเรื่องที่เราคุยกับน้อง A แค่2คน น้อง B จะรู้ไม่ได้ ถ้า A ไม่พูดหรือเราไม่พูด ซึ่งเราเนี่ยไม่ได้พูดอยู่แล้วว่าเราคุยอะไรกับน้อง A ไป น้อง B เนี่ยเขาก็เลยเล่าถูกจุดที่เราพูดกับน้อง A ไป ก็คือเรื่องที่เราสอน แล้วเขาเอาไปพูดเมาสนุกปากหัวเราะกันทั้งตึก เราก็เกิดความรู้สึก ทุกข์มาก ตั้งใจที่จะแบบว่าสอนเขา คือเรามีแต่ความหวังดีเนาะ ทีนี้เราอยู่ในสถานการณ์ที่เริ่มตรึงแล้ว ก็เจอหน้ากัน เริ่มจะไม่มองหน้ากัน ทีนี้ก็เริ่มมีเอฟเฟกต์เรื่อง ไม่ไหว้ อยู่ๆก็ไม่ไหว้เรา เราก็เลยแบบ เอ๊ะ ตรงล็อกลงล็อกกับที่น้องบีเล่าให้ฟัง เราก็เลยโอเค ในเมื่อทุกคนไม่ฟังเรา คนแอนตี้เรา เราก็คิดอย่างนั้นนะ ตอนนั้น ใจเนี่ยร้อนรุ่ม แต่ว่าก็นิ่ง ไปทำงานนิ่งๆ เฉยๆ เพราะว่าเราก็ไม่ได้อยู่ในส่วนงานเดียวกัน จนวิธีแก้ปัญหาของเราอะ คือเราเสียใจ เราค่อนข้างทุกข์นะ ทุกคน ไปทำงานไม่มีความสุข ทุกอย่างแย่มาก อยู่ในสภาพสังคมที่ทุกคนนินทา แต่เราจะทำยังไงอะ คือเราก็เลยนั่งฟังธรรมะ ทุกคนเชื่อไหม นั่งฟังธรรมะ เปิด YouTube แล้วก็นั่งฟังเกี่ยวกับแบบการสอนคำสอนว่าถูกนินทาต้องทำยังไง เราไปสะดุดคำหนึ่ง จำคลิปที่ดูไม่ได้แล้วนะ แต่ว่าเป็นคลิปแบบเกี่ยวกับธรรมะที่เขาพูดนั่นแหละ เขาก็บอกว่าพระพุทธเจ้า ยังหนีคำติฉินนินทาไม่ได้เลย ขนาดพระพุทธเจ้ายังโดนนินทา เราก็ใช่ พระพุทธเจ้าที่ไม่ได้ทำใคร ไม่ได้ ทำร้ายใครอ่ะ ยังถูกนินทา เราก็เลย มองย้อน ทีนี้มองย้อนแล้วว่าสิ่งที่เราทำอ่ะ มันมีอะไรที่ไม่ดีบ้าง ทำไมเราถึงถูกนินทา เราก็เลยมองย้อนเลยว่าอาจจะเป็นในเรื่องของกิริยาท่าทางหรือเปล่า ทำให้น้องๆอ่ะ เริ่มรู้สึกว่า เราเป็นพลังลบ โดยที่เราไม่รู้ตัว เราอาจจะเป็น toxic ทางกิริยาท่าทางก็ได้นะ บางทีอ่ะ toxic ไม่จำเป็นต้องออกมาในรูปแบบคำพูด ออกมาในการกระทำก็มีนะ คือเราอ่ะมองย้อนกลับไปแล้วเราก็รู้สึกว่าโอเค เราน่าจะมีส่วนผิด เพราะอยู่เฉยๆ เขาจะมานินทาเราก็คงจะไม่ใช่ แต่ว่าขนาดพระพุทธเจ้าที่อยู่เฉยๆยังถูกนินทา เราก็โอเค เราอาจจะผิดตรงนั้น แต่มันก็คือย้อนกลับไปคุยไม่ได้แล้ว มันอยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่าไม่สามารถจูนกันได้แล้ว เราก็เลยได้แต่ย้อนมองตัวเอง แล้วก็โอเค เราจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้ว ทีนี้เราจะไม่คิดว่าทุกคนน่ะรักเรา แต่เราก็จะไม่คิดว่าทุกคนคิดไม่ดีกับเรานะ เราเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนทัศนคติ ตั้งแต่ตอนนั้นก็พยายามนะ ไม่ได้เปลี่ยนได้ฟึบเลย ก็คือฟังธรรมะ ฟังเกี่ยวกับการอยู่สังคม การถูกแบบนี้ว่าทำยังไง คือเกิดมาไม่เคยอยู่ในเหตุการณ์แบบนั้น เราก็พยายามทำจิตใจให้ดีขึ้น ด้วยการแบบโอเคช่างมัน ไม่คิดอะไร ปล่อยไป ปรากฏว่า เหมือน ยิ่งเลวร้ายมากขึ้น ตรงที่ ฝั่งนั้นเขาก็สนุกปากกันใช่ไหมเด็กอะค่ะ เราก็ พยายามที่จะเฉยๆมันก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นคือเราก็เริ่มรู้สึกอึดอัด คือเหมือนแบบว่าเราไม่ยกมือไหว้กันแล้วนะไม่มีความเคารพซึ่งกันและกันแล้วมันเป็นการทำงานที่ไม่ happy แล้วทีนี้เราก็พยายามมากๆที่จะอยู่ตรงนั้นให้ได้พยายามไม่เกลียดไม่โกรธพยายามเข้าใจแล้วก็ดูเกี่ยวกับการสอนคำสอนว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องธรรมดาส่วนเรื่องกิริยาท่าทางมันย้อนกลับไปแก้ไขไม่ได้แล้วเราก็พยายามปรับตัวให้ดีขึ้นแต่เหมือนมันไม่ดีขึ้น เพราะว่าเหมือนทุกคนอะแอนตี้เราไปแล้วเราก็เลยโอเคไม่เป็นไรเราเปลี่ยนความคิดคนอื่นไม่ได้แล้วเราก็แค่รู้ตัวแล้วว่าเราเป็นแบบนี้เราต้องทำแบบไหน เราก็เลยพยายามข่มพยายามปล่อยวางพยายามทุกอย่างปรากฏว่า สภาพแวดล้อมอะค่ะมันแย่ลงสำหรับเราทำให้จิตใจเรามันแย่ลงทำให้เรารู้สึก ไม่อยากมาทำงานมันอยู่ในกลุ่มซุบซิบแบบเราได้ยินเรื่องราวต่างๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเราเลยตัดสินใจ ลาออกค่ะ แต่ว่ามันก็มีปัจจัยหลายๆอย่างด้วยนะทั้งสถานการณ์ เรื่องหลายๆเรื่องด้วยแต่ว่าสภาพจิตใจตอนนั้นก็มีในเรื่องนี้ที่เข้ามามีส่วนเหมือนกันนะคะเราก็เลยตัดสินใจเอาตัวเองออกมาจากจุดนั้นเพื่อที่จะมาฮีลตัวเอง ถามว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ถูกไหม มันแล้วแต่สถานการณ์นะคะสำหรับเราอ่ะเราคิดว่าเราตัดสินใจถูกเพราะคนนั้นก็อาจจะเป็นจากการหมด passion ในการทำงานด้วยมันทำให้หลายๆอย่างเนี่ยมัน fail มันไม่มีแรงกระตุ้นอะไรหลายๆอย่าง และนั่นก็คือเหตุการณ์ครั้งแรกในชีวิตที่ถูกนินทาแบบมาเล่าแบบชัดเจนนะคะพอเราออกปุ๊บเราออกมาฮีลตัวเองแล้วเราก็ มานั่งคุยกับตัวเอง ทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วพอเราไปทำงานที่ใหม่ เราเปลี่ยนตัวเองคือเราก็พยายามเปลี่ยน mindset ตัวเองเลยนะว่าฉันจะไม่โลกสวยฉันจะไม่คิดว่าทุกคนต้องรักฉันสิ่งที่ฉันพูดไปอ่ะมันไม่สามารถพูดกับทุกคนได้ไม่ว่าจะเรื่องที่ดีหรือไม่ดีเราไม่สามารถพูดกับใครบนโลกใบนี้ได้นอกคุยคนเดียว <laughs> เราไม่พอใจใครเรามาคุยกับตัวเองคนเดียวกลับห้องมาระบายระบายหรือไม่ดูซีรีส์คุยกับแมวแล้วเราก็พยายามเปลี่ยนความคิดมา เรื่อยๆจนสามารถอยู่กับใครก็ได้ คือพอมาทำงานที่ใหม่หรือเจอสังคมใหม่ปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องบริหารน้องๆเหมือนเดิมเราก็ต้องมีทีมมีทุกคนเราเลยพยายามมีสเปซพยายามแบบโอเคเราจะคุยกับ น้องๆได้แค่ระดับนี้นะ เราจะทำได้แค่ระดับนี้นะเวลาที่ถูกนินทาเราจะคิดอยู่2อย่างแบ่งออกเป็น2แบบนะคะว่าเขานินทาให้เราใส่ร้ายเราหรือว่านินทาแบบ ว่าเราจริงๆสิ่งที่เราทำ ก็คือแบ่งออกเป็น2แบบว่าทำจริงกับไม่ทำคิดง่ายๆถ้าเราทำให้เขาเดือดร้อนหรือใครเดือดร้อนแล้วเขาเอาไปพูด แล้วเราถูกนินทาเราก็ต้องพิจารณาตัวเองแล้วนะว่า เราทำจริงไหมถ้าเราทำจริงๆเราก็ต้องปรับตัวอันเนี้ยคือสิ่งที่เราคิดแต่ถ้าเราไม่ได้ทำจริงคือการเมาส์สนุกปากเมาส์ใส่ร้ายป้ายสีอันนี้เราจะไม่คิดอะไรเลยคือเราจะต้องพิจารณาจากสิ่งที่เราได้ยินมาก่อนว่าเขานินทาเราเรื่องอะไร เราก็คิดในใจว่าจะไม่โกรธไม่เกลียดไม่มีเอฟเฟกต์ จะไม่จะเฉยๆจะทำตัวปกติเพราะว่า เราไม่ได้ทำอะไรผิด และสิ่งที่เขาเมาส์มันเป็นสิ่งที่ผิดไหมมันอาจจะผิดถ้ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีที่เขาพูดถึงเราเนาะแต่เราก็อาจจะไม่ได้จับได้คาหนังคาเขาหรืออาจจะมาเรียกมาคุยอย่างเงี้ยเราคงไม่เรียกมาคุยเราคงจะปล่อยเลยตามเลยไปเลยเพราะว่าเราเชื่ออย่างหนึ่งว่า คนกลุ่มนี้หรือคนประเภทนี้ เขาแค่เอาเรื่องสักเรื่องมาคุยเพื่อให้มันมี topic ในการเข้าสังคมถ้าให้มองอีกมุมหนึ่งคือเป็นคนที่น่าสงสารสำหรับเรานะเหมือนคนไม่มีเพื่อนอะอันนี้เราอยู่ได้โดยที่เราไม่มีเพื่อนนะแต่เราไม่เลือกที่จะนินทาหรือเลือกที่จะเข้าสังคมหรือมีสังคมเพราะเลือกที่จะเป็นคนนินทา เราเลือกที่จะนั่งกินข้าวคนเดียวก็ได้อยู่คนเดียวก็ได้ดูซีรีส์ดู Netflix ทำอะไรคนเดียวก็ได้ อยู่ในที่ทำงานตอนนี้นินทาเราอีกสักพักนึงเขาก็จะนินทากันเองเราก็คิดแค่นี้เราก็โอเคปล่อยสิ่งที่เราได้ในเรื่องของการถูกนินทานะคะคือการเปลี่ยนความคิดของตัวเราเอง ถ้าสิ่งที่เราถูกนินทาเป็นความจริงเราก็ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองแต่ถ้าเราถูกนินทาแบบใส่ร้ายป้ายสีหรือว่า พูดสนุกปาก เราทำอะไรไม่ได้ค่ะนอกจากปล่อยวางทำใจ แล้วก็ท่องเอาไว้ว่าเราอย่าไปเกลียดอย่าไปโกรธ คนกลุ่มนั้นให้ปล่อยไปเราเชื่อเสมออย่างหนึ่งว่าระยะเวลาจะพิสูจน์คน สุดท้ายแล้วนะคะคนเราหนีไม่พ้นแน่นอนคำติฉินนินทาไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งอะไรสถานะไหนสิ่งที่เราอยากจะบอกทุกคนก็คือถ้าเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะ ให้ทำความเข้าใจกับมันว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามันเป็นเรื่องธรรมชาติมันเป็นเรื่องปกติที่เราจะต้องเจอ มันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์เลยอย่าไปโกรธอย่าไปเกลียดคนเหล่านั้นหรืออย่าดิ้นรนอย่าร้อนใจอย่าแบบโอ้โหฉันจะต้องพิสูจน์ตัวเองอะไรแบบเนี้ยว่าฉันไม่ใช่ต้องอธิบายต้องออกไปแก้ตัว คือถ้ามันไม่ใช่ถ้าเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะถ้าเรามั่นใจแล้วอะให้เราอยู่เฉยๆระยะเวลาจะพิสูจน์ทุกอย่างเอง เราแค่ทำหน้าที่เราทำสิ่งที่เราต้องทำต่อไปโฟกัสแค่เรื่องของตัวเองบางครั้งอะค่ะเราคิดว่าเราทำดีแล้วแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ดีสำหรับทุกคนเสมอไป เพราะฉะนั้นเนี่ยการอยู่ร่วมบนโลกนี้กับคนเยอะๆสังคมเยอะๆเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างระวังมากๆเราเลยกลายเป็นคน introvert เมื่อก่อนเป็นคน extrovert นะคะร่าเริงสดใสโลกสวยมองโลกในแง่ดี แต่พอเราเจอเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ กลายเป็นว่ามารู้ตัวอีกทีคือเป็นคนที่ introvert ไปแล้ว ก็คือชอบอยู่คนเดียว ไม่ชอบอยู่สังคม ไม่ชอบแบบอยู่กลุ่มคนเยอะ พอเราเจอกลุ่มที่นินทา กลุ่มที่เมาส์เนี่ย เราจะเอาตัวเองออกมาเลย ก็คือเงียบ บางครั้งนั่งเงียบ บางครั้งก็ ไม่รับไม่รู้ หรือบางครั้งก็ พยายามเปลี่ยนเรื่องคุย จนสุดท้ายก็ไม่ค่อยมีใครอยากคุยกับเรา แต่ก็ไม่ได้มีใครเกลียดเรานะ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาแบบหลังจากที่เจอเหตุการณ์นั้น แต่อย่างนึงนะคะ ถ้าเราอยู่สังคมแบบไหน เราอยู่กับคนแบบไหน เราจะเป็นคนแบบนั้น อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ ถ้าเราไม่อยากเป็นคนนินทา เราก็อย่าเอาตัวเองไปอยู่กับกลุ่มแบบนั้น หรือว่าถ้าเราหนีไม่ได้จริงๆ เราต้องอยู่ เราต้องทำงาน สำหรับวิธีการของเรานะคะ ก็คือให้นั่งเงียบ เขาจะพูดอะไรให้เขาพูดไป ถ้าเขาถามความคิดเห็นเรา เราก็ไม่รู้สิ เราไม่เคยเจอในเหตุการณ์แบบนี้ ตอนอยู่กับเราก็ไม่เป็น เราอะเคยเจอมาเหมือนกัน แบบเหมือนคนในกลุ่มนินทาอีกคนนึง เขาก็เมาส์ในสิ่งที่เขาเจอ แต่เราไม่เคยเจอนะ เราไม่เคยเจอเหตุการณ์ที่ถูกบุคคลที่สามมากระทำกับเราแบบนั้น เราก็ตอบไปตามความจริงเลยว่าแต่ตอนอยู่กับพี่นี่พี่ไม่เห็นมีนะว่าเขาไม่เคยทำแบบนั้นกับพี่อะไรอย่างเงี้ย เราอย่าไปใส่ไฟ หรืออย่าไปแบบหุ้ยจริงเหรอ โหแบบทำแบบนี้ไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ย เราฟังหูไว้หู หลังจากเหตุการณ์ที่เราถูกนินทามา เราเข้าใจความรู้สึกของคนที่ถูกนินทา เราก็เลย นิ่งๆ แล้วก็พยายามแบบ เอ้ย มันคิดต่างอะค่ะ เพราะเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ คือคนที่อยู่ในเหตุการณ์คือคนสองคนใช่ไหม เขาจะพูดอะไรกัน เราไม่รู้ เพราะอีกคนหนึ่งไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะออกมาพูดเลย แต่เราฟังกับอีกคนหนึ่งอะ แต่เราอะก็หนีอีกคนหนึ่งไม่ได้ เพราะอีกคนหนึ่งก็คือกลุ่มเพื่อนเรา เพราะฉะนั้นให้ฟังหูไว้หู แต่ว่าอันนั้นคือสิ่งที่เขาเจอ สิ่งที่เขาถูกกระทำ เพื่อนอาจจะพูดเพื่อระบายให้เราฟัง เพราะฉะนั้นเราแค่มีหน้าที่รับฟังก็คือฟังอย่างเดียว ไม่ต้องไปเล่าต่อ ไม่ต้องไปแบบ acting หรือว่า ให้มันสนุก ให้มันแบบโอเวอร์กันไปนะคะ อันนี้คือสถานการณ์การเอาตัวรอด นะคะสำหรับเรา ถ้าเราไม่อยากเป็นคนถูกนินทา แต่ถ้าเราต้องอยู่ในกลุ่มนี้ เราจะทำยังไงดี ก็อยู่เฉยๆ แล้วพยายามปรับ mindset ตัวเอง พยายามเปลี่ยนทัศนคติตัวเอง เราเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้นะคะทุกคน แต่เราเปลี่ยนมุมมองของเราได้ สำหรับใครที่ถูกนินทาแล้วเป็นทุกข์ แล้วกำลังเครียดนะคะ ไม่ต้องไปเครียดนะ เราทุกคนเจอหมด ทุกคนเคยถูกนินทาหมดเลย เราไว้ใจได้แค่คนเดียวค่ะ คือตัวเราเอง คนที่เราควรไว้ใจ จำไว้เสมอว่าโลกมันไม่ได้ใจดีกับทุกคน จำไว้เสมอว่าทุกคนบนโลกไม่ได้รักเรา แต่ทุกคนบนโลกก็อาจจะไม่ได้เกลียดเรา เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องรักทุกคนบนโลก แต่เราก็ไม่ต้องเกลียดทุกคนบนโลกเช่นกัน เราแค่อยู่ ร่วมกับสังคมแบบอยู่ให้ได้ อยู่แบบเป็นมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน แล้วก็เป็นมนุษยสัมพันธ์ที่ดี แค่นั้นก็พอแล้ว เธอทำดีกับเรา เราทำดีกับเธอ สุดท้ายจริงๆนะคะ แค่อยากจะฝากบอกว่าคนเราหนีไม่พ้นคำนินทานะคะ ทำใจแล้วก็เข้าใจปล่อยวางนะคะ แต่อย่ายอมรับถ้าคุณไม่ได้เป็นคนแบบที่เขานินทา แต่ไม่ต้องไปดิ้นรนร้อนใจ ให้ทุกคนปล่อยวาง แล้วก็ท่องไว้ว่าระยะเวลาพิสูจน์คนค่ะ ถ้าเราทำดีแล้วให้ทำดีต่อไป แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยมันต้องแก้ไขตรงไหนหรือเปล่า เราก็ปรับปรุงตัวเอง แก้ไขที่ตัวเอง ไม่ต้องไป อธิบาย หรือ บอกทุกคนว่าฉันจะเปลี่ยนตัวเอง เราเปลี่ยนเลย เราสามารถทำได้เลย อะไรที่มันผ่านมาแล้วก็แล้วกันไป ให้อภัยตัวเอง แล้วก็เริ่มใหม่ เป็นคนใหม่ในวันพรุ่งนี้ แล้วก็เริ่มใหม่ เป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิม